พบกันตอนเย็นๆอีกวันหนึ่งครับ วันนี้ <laughs> ก็ เมื่อเช้าก็ ตื่นเช้ามาก็น้ำเริ่มดีขึ้นครับ น้ำในสวนมันไม่ไหลเข้าแล้ว เหลือแต่ด้านนอกของสวนเนี่ย ตรงนี้ที่เมื่อวานน้ำไหลผ่าน แต่เมื่อเช้ามาน้ำไม่เข้ามาแล้ว ก็เริ่มแห้งไปบ้างแล้ว ก็คือน้ำจากข้างนอกไม่เข้าแล้ว แต่ว่ายังมีน้ำขังอยู่ในสวนอยู่ครับ ถ้าฝนไม่ตกและน้ำไม่มา ตาม ที่บอกก็น่าจะทุเลาลงครับ แต่ว่า โซนหน้าบ้านครับเนี่ยก็ยังมีน้ำไหลมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็รอดูปริมาณน้ำจาก หล่มเก่าหล่มสักที่จะมาถึงตัวอำเภอเมืองประมาณ4 โมงเย็นครับ ว่าจะมาถึงสวนไหมครับ ตอนนี้จะ5 โมงแล้วก็ ปริมาณน้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็ยัง ใช้รถสัญจรได้นะครับ จะมีช่วงนี้ที่ หลุมลึกหน่อยครับ ก็ ช่วงข้างหน้าน้ำก็เขาจะนิ่งๆเลยครับ ก็ถือว่าขับรถได้ครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยก็ถือว่าได้อยู่ แต่ถ้ามาเยอะๆ มันจะมองไม่เห็นทางครับ ก็ จะทำให้ตกทุ่งนาได้เหมือนทุกปีครับ ปีนี้ก็มาลุ้นกันเหมือนเดิมครับ ก็จะมีโซนที่ หนาๆแบบนี้ครับ ก็ผ่านไปได้ดีครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะไปลองดูในตัวเมืองว่า น้ำเขาจะเป็นไงบ้าง ที่ ผมจะต้องขับรถผ่านแม่น้ำป่าสักครับ ก็ เดี๋ยวจะไปดูว่าน้ำเขาเยอะไหม ถ้าไม่เยอะก็ในพื้นที่เมื่อกี้ก็เสียงฟ้าร้องมาแล้ว ฝนทำท่าจะมาด้วยก็ คือถ้าฝนในตกในพื้นที่ผมไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับ เพราะว่า มันก็จะกระจายกันไปครับ แต่ว่าถ้ามีน้ำป่ามาเพิ่มนี่ก็จะเพิ่มความอันตรายมากยิ่งขึ้นครับ ท่วมครับท่วมทุกปี เพราะว่ามีน้ำป่ามาสมทบกับน้ำพื้นที่ครับ เนี่ยท่านเห็นเมฆข้างหน้าคือ เทือกเขาฝั่งชัยภูมิครับเขาก็มีเมฆ เมื่อตกมารอบหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าไม่หนักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเมื่อกี้ ก่อนที่ผมจะออกจาก สวนครับก็มี มีเสียงฟ้าร้องมาแต่ไกลครับ ไม่รู้จะตกหรือเปล่า ก็รอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะออกสวนมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะ เข้าไปในตัวเมืองไปทำธุระหน่อยครับ เพราะผม ต้องมีธุระอยู่ในเมืองด้วยครับ ก็จะอยู่ที่สวนกับในเมืองด้วยกันครับ ก็ไม่ได้ทำสวนทั้งหมดครับ ก็มีมาขายของบ้าง มาช่วยครอบครัวมาช่วยแม่ยายครับ ขายของในตัวเมืองแล้วก็มาทานข้าวเย็นครับ เพียงแต่เมื่อวานไม่ได้ออกมา เพราะว่าน้ำเยอะก็ หยุดไปวันหนึ่ง วันนี้ดีขึ้นก็เลยออกมาก็ เดี๋ยวผมจะ ไปถึงในเมืองเนี่ยก็จะบอกว่าน้ำเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนๆที่ส่งกำลังใจมาก็ผมก็บอกเพื่อนไปแล้วเรา <laughs> ผมเจอทุกปีก็ผมรับเขาเรียกอะไรนะเตรียมใจเตรียมอะไรรับอยู่แล้วมันท่วมมาเยอะเพราะว่า พื้นที่บางส่วนเราก็ได้ปรับปรุงพื้นที่ โดยเฉพาะที่อยู่อาศัยแล้วก็ปลูกต้นไม้ที่เราปลูกสูงแล้วน้ำมันไม่สามารถที่จะ อะไรท่วมต้นไม้เรานานๆได้ และอีกอย่างน้ำที่สวนผมอะ มันจะมาไวไปไวครับไม่ถึงอาทิตย์ครับ เหมือนเมื่อวานเนี่ยมา2 วันเต็มๆเดี๋ยววันนี้เมื่อเช้านี้ก็ถ้าน้ำไม่เติมเข้ามาก็เริ่มลดแล้วเริ่มแห้งแล้วพอสักพัก ก็จะเริ่มลดลงไปตามที่เรียกอะไรนะ ตามเวลาที่ผ่านไปครับที่นี่เพราะว่าผม ปั้นคันล้อมปั้นอะไรมาเกือบจะพร้อมทุกอย่างแล้ว ตรงนี้ก็จะมีก่อสร้างถนนนิดหนึ่งครับเขาลาดยางครับ ลาดมาสุดตรงนี้ครับ ตรงบ้านโคกครับผม ก็ความเจริญเข้ามาก็เหลือโซน สั้นๆครับก็ ปีที่แล้วก็ลาดยางมาไม่ถึงปีนี้ก็น่าจะลาดเต็มแล้ว ทางก็จะสะดวกสบายขึ้นครับมีลาดยางมาถึงหน้าซอยทางเข้าบ้านครับก็ ผมถือว่าคือการเดินทางที่นี่สะดวกสบายมากครับรถไม่ติดเท่าไหร่ครับเพราะว่า คือเราเคยติดอยู่แต่สังคมในเมืองที่รถติดรถไหลพอมาอยู่นี่ก็ มีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากกลับไป อยู่ในตัวเมืองใหญ่อีกแล้วครับก็อยู่นี่สบายกว่ากันเยอะครับอาหารการกินก็ไม่ต่างกัน หลักๆก็ <laughs> การติดตามข่าวสารบ้านเมืองก็ไม่แตกต่างกันครับเราได้ความสบายมาด้วยมากกว่า ที่นี่ก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็ไม่ผมว่า คือไม่เท่าในเมืองกรุงแหละครับแต่ว่า หลักๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่นี่ก็สะดวกสบายดีครับ ไม่ต้องวุ่นวายกับเรื่องปัญหาเรื่องคนเรื่องอะไรมาก ยิ่งเราออกมาอยู่นอกระบบอะไม่ได้ว่าเป็นงานประจำนะชีวิตมันก็เรียกอะไร ไม่ต้องคิดอะไรมาก มันก็ทำให้เรา สบายใจมากยิ่งขึ้นครับ ก็คือผมว่าตั้งแต่โควิดมาแล้วตอนนี้กระทบมาหลายส่วน ตอนนี้เศรษฐกิจของเราก็ยังไม่ดีขึ้นครับหลังจากโควิดผ่านไป 3-4 ปี มีภาวะการว่างงานเยอะขึ้นครับ การเลิกจ้างก็เยอะขึ้น คนลาออกจากงานก็เยอะขึ้น แล้วก็มีคนกระโดดเข้ามาสู่ ตามชนบทมากขึ้น เพราะว่าโดยพื้นฐานโดยที่เรียกอะไรต้นกำเนิดบางคนก็มาจาก เมืองเล็กๆ จาก ตำบลเล็กๆ ที่เข้าไปอยู่ในเมืองใหญ่ก็ทุกคนก็จะกลับมาอยู่บ้าน ก็เหมือนผมก็หนีออกจากตัวเมืองเข้ามาอยู่ใน คืออยู่ในชนบทครับพูดง่ายๆก็อยู่ในบ้านนอกนะฮะก็ ผมได้ความสุขแล้วก็ ที่เรียกอะไรไม่ต้อง เหมือนที่ผมพูดไม่ต้องมีสิ่งอะไรที่มันวุ่นวายพลุกพล่านเยอะ ผมว่าสิ่งที่อำนวยความสะดวกเราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนในกรุงเทพก็ได้สะดวกเหมือนในเมืองใหญ่กับ ที่เรียกอะไรความสบายใจในชนบทผมมองว่าตอนนี้ผมมีความรู้สึกมีความสุขมากกว่าอยู่ในเมืองใหญ่ ในเมืองใหญ่สิ่งที่ ผ่อนคลายพักผ่อนของเราคือการไปเดินห้างดูหนัง ไปละทานข้าวตามร้านอาหารต่างๆ ที่มีชื่อเสียง แต่สิ่งเหล่านั้นก็ต้อง คืออะไรก็ต้องใช้จ่ายด้วยเงินก็ มันก็เป็นสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนกันผมมาอยู่ที่นี่สิ่งที่ผ่อนคลายของผมคือการได้ไปเที่ยวน้ำตกได้ขึ้นไปบนภูเขา ไปร้านกาแฟตามที่ต่างๆบนเขาตรงที่ในตัวเมืองเพชรบูรณ์ก็มีเยอะฮะ ผมก็เป็นความสุข ผมว่าผมมองว่ามันมีความสุขมาก มากกว่าตามห้างตามร้านอาหารใหญ่ๆในตัวเมืองครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะ ผมว่าที่ต่างจังหวัดตอนนี้พวกร้านอาหารพวกร้านกาแฟ ที่สวยๆก็มีเยอะครับสิ่งที่ได้ตามมาก็คือวิวธรรมชาติจริงๆครับ ไม่ใช่วิวในตึกห้องสี่เหลี่ยมที่เขาจัดแต่งร้านให้สวยๆก็ แต่ที่นี่จะเป็นวิวธรรมชาติมากเหมือนกับผมไปเที่ยวเขาค้อ ที่ผมเคยลงในคลิปให้ท่านดูก็เป็น คือเป็นความสุขแบบว่าจากธรรมชาติ มาก มาก <laughs> ผมก็มีความสุขครับก็ผมมองว่ามันดีกว่าในตัวเมืองเยอะครับแล้วแต่ท่านจะเลือก เพราะว่าพอถึง เขาเรียกอะไรพอถึง วันเวลาหนึ่งที่เราทำงานมานานๆเราก็จะมองหามุมมองจุด เปลี่ยนของชีวิตที่เปลี่ยนไปครับ เพราะว่า เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่า งาน ที่เราตั้งใจจะทำมันสามารถจะประคองชีวิตของให้เราได้มีความสุขได้มากแค่ไหน ผมเอาแต่ ผมเอาแค่พอดีพอดีครับผมเน้นปัจจัยสี่หลักมีบ้านอยู่แล้วผมก็สบายแล้วที่เหลือก็ จะเป็นเรื่อง คนจะมองหลักๆตอนนี้มองในเรื่องเงินทองผมมองว่า ผมมองในปัจจัยในเรื่องอาหารมากกว่าผมจะทำมาหากินตอนนี้พูดตรงๆคือทำมาหากิน มากกว่าจะทำงานหาเงินเพื่อจะไปซื้อกินไอ้นี่คือเป็นนิยามที่ผมคิด ผมเน้นทางตรงครับผมก็มาปลูก พืชผักมาเลี้ยงปลาพวกอะไรที่มันสามารถที่ทำกินได้เลยก็ มันอาจจะได้ไม่ทั้งหมดครับแต่ก็ช่วยได้เยอะครับ ช่วยได้เยอะในเรื่องที่เราไม่ต้องเอาเงินไปซื้อทั้งหมดครับ บางสิ่งเราก็ไม่ต้องซื้อเราก็แค่มีในสวนเราเราก็ไปเก็บไป จับมาประกอบอาหารได้เลยก็ซื้อ เฉพาะในส่วนที่เราไม่สามารถทำได้เช่นเราไม่ได้เลี้ยงหมูเราก็ไปซื้อแทนแต่ถ้าเรามีปลาเราก็กินปลาแทน ก็คือนั่นแหละคือสิ่งที่เรียกอะไรที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อหมดทุกอย่าง ไอ้นี้ก็แต่บางคนเขา มองตัวเงินเป็นสิ่งสำคัญไอ้นี้ก็เป็นสิ่งที่มันห้ามจิตใจห้ามความคิดคนไม่ได้เขาก็คิดถูกครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมทำงานมาระยะเวลาหนึ่ง ผมมองว่า เงิน ผมมองว่าเรายิ่งหาเงินมากเท่าไหร่ก็ เราก็ใช้จ่ายมากเท่านั้นครับก็คือ ที่เรียกอะไรนะ มันไม่พอสักทีอ่ะมันก็ต้องมาใช้จ่ายมาซื้อพวกนี้อยู่ดีอ่ะผมก็เลยมองในมุมกลับนะทำไมเราไม่ วิ่งทางตรงลดการหาเงิน ไม่ใช่ว่าเราไม่หานะหาแต่ว่าในปริมาณที่ เราสามารถ หาได้มาพอดีการดำรงชีวิต ซึ่งทุกวันนี้ คือพอผมมาอยู่จริงๆเนี่ย อาหารพวกอะไรต่างๆที่ทำมันก็มีเหลือครับเราสามารถคือใครมีไอเดียมีอะไรก็สามารถจะแปลงเป็นตัวเงินได้ครับอาจจะได้ไม่เยอะแต่ว่า ก็ไม่ต้องเครียดในเรื่องต้องวิ่งหาเงินอย่างเดียวครับเพราะมาอยู่นี้อยู่ที่สวนก็คือถ้าไม่มีเงินก็ผมว่าสามารถอยู่ได้ครับเพราะว่าสามารถที่จะใช้สิ่งของที่มันอยู่ในสวนดำรงชีพได้ครับก็เป็นมุมมองเป็นแนวความคิดครับ ข้างหน้าก็เหมือนเดิมครับวิวเขาค้อก็วิวเดิมครับ แต่ว่าถ่ายทุกครั้งก็จะไม่เหมือนกันทุกครั้งครับ วันนี้เมฆเขาจะต่ำมาก มีเมฆต่ำและเมฆสูงอะเมฆท่านจะมองเห็นระดับเสาไฟอะ มันก็ยังมองเห็นเมฆอะในระดับสูงๆแล้วก็ข้างบนเนี่ย ตอนนี้ถ้าใครอยู่บนเขาก็จะเห็นทะเลหมอกทะเลเมฆเลยครับเนี่ย อันนี้คือเขาค้อข้างหน้าครับ สวยงามครับเนี่ยเป็นอีกความสุขหนึ่งสำหรับผมครับขับรถ คือมีวิวให้ดูแบบสบายตาสบายใจมากกว่ารถติดในเมืองครับ อยู่นี้ได้มองเห็นวิวเขาเป็นภูเขาล้อมรอบขนานกับตัวเมืองผมก็มีความสุขมากๆครับ ก็ หวังว่าทุกท่าน วันหนึ่งครับพอแค่แหละชีวิตของคนเรา ได้ทำงานมาเยอะแล้วก็ถ้าจะพักผ่อนผมแนะนำให้มาอยู่ต่างจังหวัดด้วยกันครับ ไม่ว่าจังหวัดไหนก็ได้ครับ ได้หมดนะครับผมว่าอยู่ที่การตัดสินใจของท่านนะครับ ว่าจะอยู่ถึงเกษียณหรือจะ พาตัวเองออกมาก่อน ผมพาตัวเองก่อนออกมาก่อนเกษียณ 10 ปีก็มาเตรียมความพร้อม ก็ถือว่ามารอวันเกษียณก็แล้วกันครับผมก็ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม รับชมคลิปก็เมื่อกี้ผมผ่านแม่น้ำป่าสักมาแล้ว น้ำเอ่อเต็มครับ แต่ว่ายังไม่ล้นครับสำหรับพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ จบการรายงานสถานการณ์น้ำฝน น้ำท่วมในตัวเมืองเพชรบูรณ์ เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ